วิถีชีวิตที่เรียบง่าย ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ อากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ คือสิ่งที่คุณจะได้พบเห็นเมื่อเดินทางมาที่บ้านแม่กำปอง หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาในกิ่งอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่เจ้า โอ้นี่แหละสวรรค์ของนักเดินทาง อ้าวแล้วนั่นตัวอันหยังอะตาย นึกว่าชะนีแปลงร่างเป็นคนที่ไหนได้ พอไปพอมาถึงได้ฮู้ว่า นี่คือกิจกรรม Flight of the Gibbon หรือเที่ยวบินชะนี เครื่องเล่นรูปแบบใหม่โหนสลิงกีฬาชนิดใหม่ที่เร้าใจสุดๆกับเจ้า เปิดเจื้อก็ต้องเจื้อกับเจ้า ว่ามาแอวแม่กำปองในครั้งนี้ นอกจากจะได้ความอบอุ่นจากการต้อนรับของชาวบ้านแล้ว ยังได้ผจญภัยสัมผัสธรรมชาติของป่าดิบชื้นแบบทาซานตวยเนอร์ม่วนใจแต่เจ้า โอ้ ไม่ใช่ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องแบบกิบบอน